สวัสดีทุกคนครับผมสำหรับวิชานี้นะครับวิชาอูคูเลเล่นะครับของม สาม เนาะ สำหรับวิชานี้เนี่ยเราจะได้รู้จักกันกับการเล่นอูคูเลเล่นะครับว่าพื้นฐานเนี่ยเราต้องเริ่มจากอะไรนะครับต้องรู้จักอะไรบ้างนะครับแล้วจะเล่นให้ได้เป็นเพลงเนี่ยต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยครับ ทีนี้เราต้องรู้ก่อนนะครับในการเล่นอูคูเลเล่ก็คือท่าทางนะครับในการเล่นอูคูเลเล่นะครับว่าเราสามารถทำท่าไหนได้บ้างอันดับแรกนะครับในการถืออูคูเลเล่เนี่ยในการจับเนี่ยครับเราต้องหันหัวของอูคูเลเล่นะครับไปทางซ้ายมือของตัวเองเสมอครับเราไม่สามารถหันไปทางขวามือได้นะครับไม่งั้นการเล่นจะต้องพลิกกลับมั่วไปหมดเลยนะครับหันหันไปทางซ้ายมือเสมอนะครับเราสามารถยืนเล่นก็ได้นะครับหรือไม่ก็นั่งเล่นก็ได้นะครับถ้าเรานั่งเล่นเนี่ยเราก็สามารถตั้งมันไว้บนตักอย่างนี้ได้นะครับอย่างรูปเลยนะครับหรือ ถ้าเรายืนเล่นเนี่ยเราก็สามารถถือมันไว้ด้วยอุ้งมือแบบนี้ได้นะครับต่อมาในการดูแลรักษาอูคูเลเล่นะครับเริ่มตั้งแต่การวางก่อนเลยนะครับการวางอูคูเลเล่เนี่ยคุณแนะนำว่านะครับให้วางไว้สมมติว่าเราต้องการวางพื้นจริงๆเนาะสมมติเราไม่ได้มีขาตั้งนะครับเราแนะนำให้วางคว่ำอย่างนี้ดีกว่านะครับให้สายเนี่ยโดนกับตัวพื้นจะดีกว่านะครับดีกว่าเราเอาหงายขึ้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าการอุบัติเหตุครับเมื่ออุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยสมมติมีคนสะดุดล้มขึ้นมาโดนคออูคูเลเล่ปุ๊บอาการเดียวกันเลยครับก็คือมันอาจจะหักได้หรือ มีคนทำน้ำหกใส่เข้ามาถ้ามันโดนใส่รูตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยเรื่องวุ่นวายแน่นอนครับ แต่ถ้ามันมาข้างหลังเนี่ยเราอาจจะพอรีบเอาผ้าเช็ดได้บ้างนะครับต่อมานะครับเรารู้จักกับส่วนประกอบของอูคูเลเล่กันดีกว่านะครับสามส่วนหลักๆครับของอูคูเลเล่นะครับที่เราต้องรู้จักก็คือส่วนหัวครับส่วนคอแล้วก็ส่วนลำตัวเนาะทีนี้เราไปรู้จักกันทีละส่วนนะครับส่วนหัวมีอะไรบ้างนะครับส่วนหัวก็จะมีลูกบิดครับสี่สายต่างๆเพื่อเอาไว้ปรับสายให้มันตรงมากยิ่งขึ้นนะครับแนะนำว่าก่อนเล่นทุกครั้งนะครับควรจะ ปรับสายให้ตรงก่อนตั้งสายให้ตรงก่อนเสมอนะครับเพราะว่าอูคูเลเล่กีตาร์เบสเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่สายมันเพี้ยนง่ายมากๆเลยนะครับบางทีคุณเล่นไปหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยก็มีโอกาสเพี้ยนระหว่างทางด้วยฉะนั้นหมั่นตั้งสายบ่อยๆครับต่อมาครับในส่วนของคอเนี่ยอุปกรณ์เยอะนิดหน่อยก็จะมีตั้งแต่ fretboard ครับ fretboard ก็จะเป็นไม้พวกนี้นะครับไม้ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะมี nut ครับผม nut นะครับต่อมาก็จะมี fret marker นะครับที่จะบอกว่าจุดต่างๆของของ fret เนี่ยตอนนี้มันคือ fret ที่อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับต่อมาก็คือช่องครับหรือว่าบาร์นะครับก็จะอยู่ระหว่าง fret ต่อ fret นะครับ fret ต่อ fret ตรงนี้เราเรียกว่าช่องหรือว่าบาร์นะครับต่อมา fret คืออะไร fret นี่แหละตัวสำคัญเลยนะครับ fret นี้ที่เป็นเหล็กต่างๆเนี่ยครับจะเป็นตัวที่เราเอาไว้กำหนดบาร์กำหนดช่องนะครับเราจะเรียกนะครับว่า ช่องที่หนึ่งนะครับช่องที่สองช่องที่สามช่องที่สี่มาเรื่อยๆนะครับ โอเคต่อมาในส่วนของลำตัวกันบ้างนะครับลำตัวเนี่ยก็จะมีในส่วนของ sound hole เมื่อกี้นะครับที่พอเราดีดปุ๊บเสียงมันก็สะท้อนเข้าไปนะครับพอเสียงสะท้อนเข้าไปก็เสียงดังออกมาได้เลยเสียงดังได้ก็เพราะไอ้ตัว sound hole นี้เลยนะครับต่อมาคือ saddle ครับกับ bridge นะครับก็คือตรงนี้เอาไว้ยึดกับ nut เมื่อกี้เลยนะครับเพื่อให้สายมันขึงยึดต่อกันนะครับต่อมาสายที่หนึ่งครับเรานับจากข้างล่างครับสายที่สอง สาม สี่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสายแต่ละสายเนี่ยเราก็จะยึดอยู่กับ ลูกบิดแต่ละตัวด้วยนะครับว่าลูกบิดไหนดูแลรับผิดชอบตั้งสายสายไหนนะครับนี่ก็สายที่สองนะครับหรือสาย E string ต่อมาสายที่สามหรือสาย C string นะครับ ต่อมาสายที่สี่หรือสาย G string นะครับ โอเคอ่าเมื่อกี้นะครับนี่คือช่องที่หนึ่งนะช่องที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมาเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคต่อมาในการตั้งสายนะครับครูมีแอปแนะนำหนึ่งชื่อนะครับก็คือชื่อแอปว่า Guitar Tuna นะครับ แอปตัวนี้เป็นแอปฟรีเนาะแต่ว่าก็มีการจ่ายเงินถ้าคุณอยากโปรมากยิ่งขึ้นนะครับก็ได้ ได้สิทธิในการใช้ ตัวต่างๆเยอะขึ้นแต่ว่าในขั้นพื้นฐานเนี่ยครูแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวฟรีจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันสามารถทำได้ครอบคลุมในเรื่องของพื้นฐานเลยนะครับคุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปดาวน์โหลดในโทรศัพท์ของคุณได้เลยมีทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น App Store หรือว่า Play Store นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็เจอหน้าตาอย่างนี้ก่อนหลักๆแอปนี้เนี่ยครับมันเป็นแอปสำหรับการตั้งสายของกีตาร์แต่ก็รองรับการตั้งสายของอูคูเลเล่เช่นกันนะครับการตั้งสายของอูคูเลเล่เป็นยังไงนะครับก็ไปดูกันนะครับให้คุณกดมาที่ตรงนี้นะครับเพื่อเลือกเข้าไปว่าเราจะตั้งสายเป็นอูคูเลเล่นะครับ ต่อมานะครับเข้าได้แล้วก็จะเห็นหน้าเป็นอูคูเลเล่เลยนะครับ พอทีนี้พอถึงหน้านี้แล้วเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่ามันคือรูปเดียวมันคือลักษณะเดียวกับหัวอูคูเลเล่ของเราเลยนะครับกับภาพที่ครู ขึ้นไว้ให้ดูเนาะ นะครับทีนี้ การตั้งสายเนี่ยเราต้องดูตามหมุดตรงกลางนี้นะครับว่า ตอนที่เราดีดไปแล้วเนี่ยไอ้เข็มตรงเนี้ยมันบอกว่าเพี้ยนต่ำหรือเพี้ยนสูงนะครับถ้าเพี้ยนต่ำมันจะชี้ไปทางซ้ายมือของเรานะครับถ้าเพี้ยนสูงมันจะเพี้ยนไปทางขวามือของเรานะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะครับทีนี้เราก็ วิธีการก็คือว่า เราก็จะดีดนะครับดีดปุ๊บ หนึ่งสายเนาะแล้วก็ไปดูว่ามัน ตรงหรือเปล่านะครับมันก็จะขึ้นกับสายที่เราดีดเลยนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ครูดีดสายที่หนึ่งเนาะสายที่หนึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือสาย A นะครับต่อมาต้องมาดูที่หมุดเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะ ต้องหมุนไปทางไหนไหมนะครับถ้ามันเพี้ยนนะครับสมมุติว่า อย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่ามันเพี้ยนสูงก็หมุนออกข้างนอกนะครับแต่หมุนนิดเดียวพอไม่ต้องหมุนเยอะนะครับถ้ามันเพี้ยนต่ำดีดแล้วมันเพี้ยนต่ำให้เราหมุนเข้าข้างในเข้าหาตัวเรานะครับตั้งอย่างนี้ทุกสายเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าสายเราเพี้ยนมากๆเนี่ยครับเราเครื่องเครื่องมันไม่สามารถที่จะ เช็คให้เราได้ว่าคุณกำลังดีดสายไหนอยู่กันแน่นะครับเราสามารถ fix ได้นะครับว่าเราตั้งใจจะกดสายไหนอยู่ดีดสายไหนอยู่นะครับโดยการที่จิ้มไปที่สายนั้นๆเลยนะครับเช่นตรงนี้ครูยกตัวอย่างว่าครูต้องการจะตั้งสายที่สี่เนาะตั้งสายที่สี่ก็กดไปเลยนะครับทีนี้สมมุติว่าได้แล้วมันเข้าใจแล้วนะครับก็อยากให้มันกลับมา auto เหมือนเดิมให้กดข้างบนได้เลยนะครับที่ปุ่ม auto นะ โอเคต่อมาในการนับจังหวะกันบ้างนะครับว่าเราจะต้องเริ่มนับแล้วแหละการเล่นอูคูเลเล่เป็นเรื่องของจังหวะเป็นเรื่องของเสียงเพลงเนาะฉะนั้น หลายๆครั้งนะครับเวลาเรา ฟังเพลงเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าคนนับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับทีนี้เราลองนับตามบ้างนะครับเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่คุณสามารถเปิด metronome ควบคู่ไปด้วยได้นะครับ metronome เนี่ยคุณสามารถเปิดได้ในแอปเมื่อกี้เช่นกันนะครับมีเหมือนกันเนาะ metronome เนี่ยมีหน่วยวัดเป็น บี พี เอ็ม นะครับ เราสามารถเลือกได้หมดเลยว่าเราต้องการความเร็วเท่าไหร่ยิ่งเลขน้อยยิ่งช้ายิ่งเลขเยอะยิ่งเร็วในเบื้องต้นในการเล่นแรกๆเนี่ยครูแนะนำว่าเริ่มต้นที่หกสิบเป็นเลขที่สวยงามนะครับแล้วก็ไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปนะครับไม่ช้าจนเราจับจังหวะไม่ถูกและไม่เร็วจนเราเล่นตามไม่ทันนะครับ อ่ะทีนี้เมื่อกี้ที่ครูเคาะไปก็บอกความเร็วประมาณหกสิบเหมือนกันนะครับเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับต่อมาให้เราลองดีดลงอย่างเดียวเนาะวิธีการดีดเนาะวิธีการดีดเราอาจจะทำคล้ายๆ mini heart อย่างนี้อ่ะดีดลงไปได้นะครับหรือเราสามารถใช้นิ้วโป้งอย่างเดียว ได้เหมือนกันนะครับโอเคทีนี้ลองดีดเฉยๆยังไม่ต้องจับอะไรเลยนะยังไม่ต้องจับอะไรเลยนะครับลองดูที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะคล่องเนาะ นะครับทีนี้ไอ้วิธีการดีดหนึ่ง สอง สาม สี่นี้ถ้าใครคุ้นๆกันเนาะถ้าใครเคยเรียนดนตรีมาก็จะรู้จักเกี่ยวกับตัวโน้ต จริงๆเมื่อกี้มันคือวิธีการดีดแบบตัวดำสี่ตัวอ่าจริงๆการอ่านโน้ตมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเนาะ มันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยนะครับแค่เมื่อกี้แค่เราดีดลงสี่ทีแล้วก็เป็นตัวโน้ตแล้วนะครับจริงๆการเขียนโน้ตก็เหมือนกับการ เขียนหนังสือการอ่านโน้ตก็เหมือนการอ่านหนังสือเช่นกันนะครับยิ่งอ่านเยอะๆยิ่งคล่องยิ่ง เล่นเยอะๆยิ่งคล่องนะครับต่อมาลองดีดที่จังหวะที่หนึ่งกับสามบ้างแค่นั้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับฝึกการนับจังหวะของเราด้วยนะครับวิธีการดีดแบบเมื่อกี้นะครับคือการที่เราดีดแบบตัวขาวสองครั้งนะครับก็จะได้เป็นวิธีดีดแบบเมื่อกี้เลยเราดีดจังหวะที่หนึ่งกับสามเนาะ ต่อมาลองดีดแค่จังหวะที่หนึ่งอย่างเดียว มันจะขัดใจนิดนึงเนาะเพราะมันนานเนาะลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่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 อย่างนี้นะครับโอเคต่อมากลับมาลองแบบที่ตัวขาวอีกทีหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สามไปหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่า ต่อมาลองกลับมาดูแบบตัวดำนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง ส สาม สี่ โอเค ต่อมาเรารู้จักกับการจับคอร์ดกันบ้างนะครับ คอร์ดเนี่ยนะครับเราต้องมีการดูตารางคอร์ดด้วยนะครับเพื่อเราจะได้รู้จักคอร์ดกันทั่วถึงนะครับบางทีคอร์ดมีเยอะมากเลยนะครับต่อวิธีการดูคอร์ดเนี่ยมีเหมือนกันนะครับว่าในแอปนี้ก็สามารถดูได้นะครับโอเคตอนนี้ยกตัวอย่างมาก่อนเนาะ เราสามารถดูได้ว่านะครับเส้นที่หนึ่งนะครับก็คือแบบนี้นะครับ นี่คือเส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ส่วนนี้คือช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ก็เหมือนกับคอร์ดอูคูเลเล่เลยนะครับเช่นตรงนี้คือหนึ่งเส้นที่หนึ่งเนาะเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่อันนี้คือช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามช่องที่สี่อ่าส่วนตรงนี้นะครับเป็นวิธีการจับเนาะว่าเราจะใช้นิ้วอะไรในการจับตรงนี้ก็จะบอกสีด้วยนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเขาบอกว่าให้ใช้นิ้วกลางนะครับกดสายที่หนึ่งช่องที่สามอ่าเข้าใจตรงกันเนาะสายที่หนึ่งช่องที่สามก็คือตรงนี้นะครับ ลองดู อ่าเสียงดังฟังชัดนะครับทีนี้ข้อควรระวังในการจับคอร์ดเนาะคือเราต้องกดให้แรงนิดนึงกดให้แน่นนิดนึงนะครับช่วงแรกเจ็บมือนิดหน่อยนะครับแต่อูคูเลเล่คุณมั่นใจว่าไม่ได้เจ็บมือเท่ากีตาร์แน่นอนนะครับลองฝึกกันดูได้เนาะ โอเค ต่อมาคอร์ด A minor บ้างนะครับคอร์ด A minor เขาบอกว่าให้ใช้นิ้วชี้นะครับกด สายที่สี่ช่องที่สองนะครับก็คืออย่างนี้สายที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ช่องที่สองคือหนึ่ง สองโอเค อ่าอย่างนี้นะครับ ทีนี้ข้อควรระวังแล้วพอเรามาเป็นคอร์ด A minor อย่างเงี้ยเราควรที่จะจริงๆทุกคอร์ดเลยแหละครับต้องเป็นคนเป็นข้อควรระวังเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือระวังอย่าให้นิ้วที่เราตั้งใจกดสายนี้ช่องนี้เนี่ยไปโดนสายอื่นช่องอื่น เสียงที่ชัดเป็นยังไง แต่ถ้าเสียงที่ไม่ชัดนิ้วเราไปโดนสายอื่นช่องอื่นเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ อ่า อ่าอย่างนี้นะครับยกนิ้วขึ้นมาให้สูงๆหน่อยนะครับ ให้มันโดนแค่สายเดียวช่องเดียวเนาะที่เราต้องการนะครับตามที่คอร์ดบอกไว้ อ่ามีอีกหนึ่งกรณีเหมือนกันสมมุติว่าเราไม่โดนสายอื่นแล้วแต่สายเนี้ยเรากดไม่แรงพอเสียงจะเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ อ่า มันเกิดอาการที่เรียกว่าบอร์ดที่เราคุ้นชื่อกันนี่แหละครับนี้ลองกดลงไปให้เต็มแรงหน่อย อ่าเสียงก็จะดังฟังชัดแล้วนะครับต่อมาคอร์ด F บ้างนะครับคอร์ด F เขาใช้สองนิ้วนะครับเราจะใช้นิ้วกลางจับช่องเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็นิ้วชี้นะครับกดที่สายที่สองช่องที่หนึ่งนะครับ อ่านี่คือคอร์ด F โอเค ต่อมาคอร์ด G นะครับคอร์ด G เนาะคอร์ด G ใช้สามนิ้วยากนิดนึงนะครับเราจะใช้นิ้วกลางนะครับกดที่สายที่หนึ่งช่องที่สองใช้นิ้วนางกดที่สายที่สองช่องที่สามแล้วก็ใช้นิ้วชี้นะครับกดที่สายที่สามช่องที่สองนะครับเป็นอย่างนี้ นะครับ โอเค นี้ลองดูเปลี่ยนคอร์ด ตามด้วยนะลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ไป อ่าดีเยี่ยมครับคอร์ด A minor ครับ คอร์ด F ครับ คอร์ด G ครับ อ่า ทีนี้ ลองเปลี่ยนแบบตัวดำนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเปลี่ยนหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเปลี่ยนนะครับลองดู หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 อ่าอย่างนี้ครับก็จะได้เกือบจะเป็นเพลงแล้วนะครับจะได้เกือบจะเป็นเพลงแล้ว แรกๆเราอาจจะไม่คุ้นชินเนาะลองเล่นให้ช้าลงกว่านี้นะครับและเดี๋ยวครูแสดงอาการให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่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 และ โอเค ประมาณนี้ครับเนื้อหาของวันนี้นะครับคุณสามารถไปดูคอร์ดอื่นๆได้นะครับในแอป Guitar Tuna เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับให้คุณเข้ามาที่นะครับหน้าแรกเลยที่คุณตั้งสายเมื่อกี้กดที่เครื่องมือที่เขียนว่า Tool นะครับ กดเข้าไปกดที่คำว่า Chord Library นะครับ คุณก็จะเจอคอร์ดเยอะแยะมากมายเลยคุณสามารถเลื่อนไปได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์ด major minor นะครับคุณสามารถเลื่อนได้หมดเลยนะครับมีตารางคอร์ดบอกให้คุณพอสมควรเลยนะครับมีวิธีจับเยอะแยะมากมายด้วยนะครับจะบอกไว้ก่อนว่าหนึ่งคอร์ดสามารถจับได้หลายแบบมากเลยนะลองหาคอร์ดแบบที่ถนัดดูนะครับ ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณครับ